เอาเร็วๆหนึ่งสองสาม
อ้าวอ้าว ดูดิสองพ่อลูกจะไปกันยังไงอ้าว โอ้โหนึกว่าเป็นลูกหมาไง ฮะ
หนึ่งสองสามเออ
อึบ อ้าวนึกว่าเป็นลูกหมาไงอ้าว ไปนึกว่าเป็นลูกหมาเหรอ ตอกนึกว่าตอกตัวเล็กไงเนี่ยตอกฮะ อ่ะไป ตอกตัวเล็ก ป้าป๋าสบายว่ะป้าป๋า สบายดีว่ะ เอาอีก แบกให้ถึงบ้านนะป้าป๋า ตอกก็จะดิ้น ไปป้าป๋านู่นน่ะ แบกกันไป <laughs> โอ้ยสบายแท้ป้าป๋า ป้าป๋าให้ถึงบ้านนะป้าป๋า ป้าป๋าแบกตอกให้ถึงบ้านนะ ป้าป๋า โอ้ยสบายแท้เนาะ
ดูหน้าคนแบกตะก้อน
เออ <laughs> ตอกสบาย ป้าป๋ารถมาป้าป๋า ป้าป๋ารถมานะป้าป๋า ป้าป๋ารถมาป้าป๋า ไม่ตอกนึกว่าตอกเป็นลูกหมาเหรอ ตอกตัวเล็กป้าป๋าตอกตัวหน่อยเดียวเอง ตอกตัวหน่อยเดียวเอง ตอกตัวหน่อยเดียวเองป้าป๋า ป้าป๋าไปป้าป๋าไปว้า รถค่ะรถ อ้วน อ้วนอย่าโยง นี่นี่ ตอกเห็นเพื่อนไปอ้วน อ้วนไป อ้วนไป เป็นไงขี่หลังมา ตอกเหนื่อย
เนี่ยคนเหนื่อยอ่ะ
ตอกเหนื่อยไหมดูดิตอกหอบเลยลิ้นยาวเลยตอกเหนื่อยมาก
คุณอย่างเงี้ย
ตอกเหนื่อยมากตอกลิ้นยาวเลย
เหนื่อยมากนะ เหนื่อยมากเลยนะพี่พี่
อืม
มันไม่ใช่ไซส์เด็กเหมือนเดิมแล้ว
ไปตาเปิดประตูแล้ว
มันไป
ว่าแล้วก็ไป
ไป